สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ปราสาทโนนกู่ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทนี้สร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 ก่อสร้างด้วยอิฐและหินทราย ประกอบไปด้วยปราสาทประธานตั้งอยู่ตรงกลางบนฐานสูง หันด้านหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าปราสาทมีอาคารวิหารหรือบรรณาลัยสองหลัง หันด้านหน้าเข้าหาปราสาท ทั้งหมดล้อมรอบด้วยแนวกำแพง มีซุ้มประตูทางเข้าหรือโคปุระ อยู่ตรงกลางสองด้าน ด้านทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตก ถัดออกไปทางทิศตะวันออก มีฐานของสิ่งก่อสร้าง ลักษณะคล้ายซุ้มประตูทางเข้าอีกชั้นหนึ่ง กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานปราสาทโนนกู่ เมื่อวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2479 นะครับ ในการถ่ายภาพของผม ผมก็จะวนทางด้านนอกของกำแพงก่อน โดนวนทางด้านขวามือ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือแนวกำแพง ที่มุ่งตรงไปข้างหน้านะครับ แล้วแนวกำแพงนี้พอถึงสุดก็จะเลี้ยวทางด้านซ้าย ถ้าเรามองไปทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นแท่นสูงๆนั่นแหละครับ คือตัวปราสาทประธาน เดี๋ยวเราเข้าไปตอนหลังนะครับ ตรงมุมก็จะมีต้นตะแบกสองต้นนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวไปทางซ้ายไปบริเวณรอบๆก่อนทางด้านนอกของกำแพง และบางครั้งเราก็ถ่ายภาพออกไปทางขวาให้เห็นถึงบรรยากาศพื้นที่ ของปราสาทโนนกู่นี้จะมีเขตประมาณสัก3ไร่4ไร่3งานนะครับ ตามข้อมูลของกรมศิลปากรเขา บริเวณด้านนอกก็จะโล่งๆอยู่ เรามาถึงมุมนี้เสร็จแล้วเราก็หันถ่ายกลับไปทางจุดที่ผมเดินมาแล้วก็ถ่ายขึ้นไปบน ปราสาทประธาน ซึ่งอยู่บนแท่นสูงเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ตัวพื้นของปราสาทประธานนั้นนะครับ ฐานนั้นจะทำด้วย หินทราย แล้วก็กำแพงส่วนล่างก็จะมีหินทรายประกอบ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าคือโคปุระ ซึ่งหายไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของโคปุระส่วนของกำแพงแล้วก็ส่วนของปราสาทที่พังทลายลงไปและอาคารอื่นๆอีกสองหลัง ปริมาณของหินทรายนะครับที่ถล่มลงมาเนี่ยหรือพังลงมาเนี่ย ปริมาณน่าจะมากกว่าที่เห็นอยู่นี้อีกหลายเท่าแต่ไม่ทราบว่าหายไปไหน คงจะต้องมีคนเอาไป แต่นี้การที่จะเอาไปนั้นก็มัน มีหลายลักษณะนะครับ ลักษณะแรกเราสันนิษฐานว่าถูก ชาวบ้านขโมยไปไหมนะครับ ประการที่สองก็คือยังมีหลงเหลืออยู่ด้านนอกไหม ก็พอเห็นนะครับว่าจะมีกองอยู่ทางด้านนอก อยู่เป็นกองกองอยู่สักกองสองกองแต่ก็ไม่มากนักนะครับ ประการที่สามก็คือเอาไปสร้างโบราณสถานอื่นไหมหรือว่าเอาไปสร้างเมือง นะครับหรือว่าไปสร้างกำแพงเมืองโคราชไหมอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแม้แต่ กำแพงเมือง พระนครศรีอยุธยาแล้วก็บริเวณพระราชวังโบราณ ที่ถูกทำลายย่อยยับไปนั้นนะครับ ก็มีประวัติศาสตร์ชัดเจนว่าในการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์นั้น ก็มีการขน เอาอิฐหินนะครับหรือว่า วัสดุก่อสร้างพวกนี้นะครับจากอยุธยาไปสร้างเมืองใหม่ก็คือสร้างที่กรุงเทพ โดยเฉพาะที่มีป้ายเขียนไว้ชัดเจนเลยก็คือเอาไปสร้างที่ป้อมพระกาฬบริเวณวัดสะเกษ นะครับ ก็ขนไปจำนวนมากเลยจึงทำให้ เศษอิฐเศษศิลาแลงหรือว่าเศษ หินทรายที่อยุธยานั้นค่อนข้างจะหายไปเป็นจำนวนมาก และจุดที่หายไปนี่นะครับก็อยู่บริเวณใกล้ๆกัน แม่น้ำนะครับ พระราชวังโบราณก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำด้านของคูเมืองด้านเหนือนะครับเอาละครับก็ ในสมัยก่อนก็คงจะมีความจำเป็นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาถึงบริเวณด้าน หน้านะครับ และเราก็ เริ่มจะเดินเข้าไปด้านในของปราสาทโนนกู่นี้แน่นอนครับทางด้านหน้าก็จะมีซุ้มประตูมี เสา ลักษณะเป็นวงกบนะครับ แล้วเราก็ผ่านเข้าไปด้านใน ผมก็ถ่ายภาพให้เห็น แท่นสูงเลยนะครับอันนั้นคือปราสาทประธานสูงขึ้นไปเนี่ยประมาณสัก3 เมตรได้เลยนะครับ และที่น่า ประหลาดใจหรือว่าน่าตื่นเต้นก็คือเรื่องของกรณีที่มีเสาแล้วก็มีคานอยู่ข้างบนและดูสูงๆเลยนะครับ ก็มีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เอาละครับจากนั้นผมก็เดินขึ้นไป บนแท่นนั้นนะครับบนฐานของปราสาทประธาน ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีป้ายห้ามไว้ไม่ให้ขึ้นไปแล้วก็ลองขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปถ่ายภาพด้านบน ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาหรืออาจจะมีโอกาสมาแต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบน นะครับผมก็ถ่ายภาพให้ท่านดูนะครับ เพื่อประกอบนะฮะการศึกษาของเยาวชนด้วย หรือในขณะเดียวกันนะครับ ทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับจะมาก็มาไม่ไหวก็ลองชมภาพไปเรื่อยๆนะครับ และในบางครั้ง ผู้เฒ่าผู้แก่ หลายท่านคงอาจจะมาที่นี่นะครับเคยมาเที่ยวมาชม แล้วก็รวมถึงนักวิชาการทั้งหลายนะครับ ของกรมศิลปากรถ้าจะกรุณาเพิ่มเติมข้อความอะไรก็ได้นะครับ ก็ถือว่าในส่วนของผมนี้ผมก็พยายามจะถ่ายภาพให้ละเอียดเท่านั้นเอง ข้อมูลต่างๆนั้นผมก็ไม่กล้าพูด เพราะว่าข้อมูลต่างๆนั้นกรมศิลปากรย่อมมีข้อมูลที่ ดีอยู่แล้วนะครับและผมเองก็ไม่ใช่บุคคลที่จะมีความสามารถในการจะพูดเรื่องต่างๆเหล่านั้นได้นะครับ แต่อย่างไรเสียนะครับก็ถือว่าเป็นกระดานนะฮะกระดานความรู้อีกแผ่นหนึ่งก็แล้วกัน สำหรับให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามา เยี่ยมชมมารับรู้ เอาละครับเราวนที่บริเวณทางด้าน กลางปราสาทเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราขึ้นมาด้านบน พอขึ้นมาด้านบนแล้วก็ถ่ายภาพไปทางด้าน รอบๆเลย อันนี้เราก็จะเห็น องค์ประกอบของปางกู่โทษครับ ปาง ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ขอโทษครับโนนกู่ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นนะครับและ ปราสาทโนนกู่นี้ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับถนน แต่ไม่ใช่สายหลักเป็นถนนระหว่าง อำเภอต่ออำเภอ เป็นถนนที่แยกเข้ามานะครับ บนแท่นนั้นก็จะมีร่องนะครับมีช่องนะครับ สำหรับตั้งเสาเสานั้นอาจจะเป็นเสา หินทรายก็ได้หรืออาจจะเป็นเสาไม้ก็ได้นะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไม่มีอาคารที่เราจะให้เราถ่ายภาพนะครับ มีแต่พื้นแล้วก็ถ่ายไปที่พื้นก็จะเห็นแท่นพิธีนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะฐานทำด้วยหินทราย เอาละครับผมก็คงจะหยุดพูดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านก็ลองชมภาพต่อไปอีกเล็กน้อย ขอบคุณครับ